มาต่อกันที่นักแสดงสาวหน้าหวานอย่างญิ๋งญิ๋ง ศรุชานะคะ ที่ได้ยอมรับแล้วค่ะว่ามีหนุ่มคนรู้ใจแล้ว แต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยตอนนี้ค่ะ เรียกว่าหัวใจอยู่ในโหมดสีชมพูนะคะสำหรับนักแสดงสาวสวยญิ๋งญิ๋ง ศรุชา หลังถูกจอไมค์ถามถึงสถานะหัวใจค่ะ เพราะว่าเข้าไปส่องไอจีช่วงนี้ดูสดใสเป็นพิเศษนะคะ แถมมีดอกไม้ปริศนานี่ช่อนี้เลย หนุ่มคนไหนเอ่ยที่เป็นคนมอบให้นะคะ ซึ่งเธอก็ยอมรับเลยค่ะว่า ตอนนี้มีคนพิเศษเข้ามาดูแลหัวใจแล้ว แต่ที่ไม่เปิดตัวให้เห็นเพราะว่าอยากจะให้มั่นใจก่อนค่ะ
นิดนึงเราจะได้หัวใจกระชุ่มกระชวยไง จริงๆแล้วอยากให้มันเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะถ้าจะเป็นรักครั้งใหม่ก็อยากให้มันแบบมั่นคงแล้วอยู่ไปนานๆหญิงเชื่อว่านักแสดงทุกคนเวลามีความรักก็จะเป็นที่แบบจับตามองเราไม่รู้ว่าเขาอยากมีความส่วนตัวมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะก็กลัวว่าถ้าเกิดสมมติเราพูดเยอะหรือว่าเราแบบออกตัวนู่นนี่นั่นแล้วมันจะแบบไปกระทบกับการใช้ชีวิตของเขาเขาน่าจะไม่ได้ชินเหมือนเราที่เราแบบทำงานอยู่หน้ากล้องหรือว่าไม่ได้กลัวแบบจะโดนโจมตีหรืออะไรเพราะว่าเรามั่นใจอยู่แล้วว่าทุกอย่างเราทำแบบถูกต้อง 100% อะไรเงี้ยค่ะแค่ห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัวเขามากกว่าค่ะ